เพราะแฟชั่นคือจริตของผู้เสพ ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยอยากจะให้ดูนะครับเป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยนำมาให้เขาเรียกว่าออกไอเดียเนาะ นี่ออกไอเดียร่วมกับลูกค้าตัวนี้เนี่ยเป็น Uniqlo นะทุกคนนี่เป็นยีนสีฟอกแบบสีแบบง่าย ๆเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่อยากตัดขานะครับ ก็เลยแบบว่าไปหาผ้าเป็นลายช้างนี่สีแดงด้วยทุกคน นี่เห็นไหมครับ เอามาออกแบบเสริมตรงปลายขานะครับ เนี่ยพอพับแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเราพับขาแล้วโชว์ช้างอยู่ที่ปลายขานะครับ ทุกคนนี่ใครชอบไอเดียแบบนี้ก็ร้าน The Machine สามารถ ช่วยได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าความชอบหรือว่าจริตของการเสพของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางทีเนี่ยเราอาจจะมียีนธรรมดาบ้าง ยีนสีเข้มบ้าง ยีนสีฟอกบ้าง ยีนตัดขาบ้าง ยีนที่เราไม่อยากตัดขา เราก็สามารถเอามาออกไอเดีย แล้วพับขาโชว์แบบนี้ได้นะครับ นี่ สวยๆงามๆเลยนี่ด้านหลังนะครับทุกคน ถ้าเกิดใครอยากได้ไอเดียแบบนี้ ร้าน The Machine ก็จะตั้งอยู่ที่จุฬาซอย 16 นะครับ หาไม่เจอก็ Google Map The Machine by ช่างรัฐครับ